สวัสดีค่ะ ป้าทิพย์จากสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ วันนี้ไปร้านผลไม้ ไปเห็นมะม่วง สีสันสวยงามมากเลยอุ้ยมะม่วงเมืองนอกสวยนะ สีเขียว สีเหลือง สีแดงรวมๆกัน มันมันเหมือนมันสด มันใหม่ มันมันมันน่าทานมากๆเลยค่ะ ดูแก้มแดงเลย นี่เหมือนเขาเก็บมาใหม่ๆเลยเนาะ สีสันมันมันหลากหลากหลายสีสันมันก็เลยดูสวย ดูสวยค่ะ เหมือนลูกหนึ่งมันมีหลายสี ในลูกเดียวกันมันก็เลยใส่ถาดก็ยิ่งดูสวยงาม นี่ดูใกล้ๆสิแก้มแดงเลย โอ้โหสุดยอด อันนี้สีเหลืองออกเหลืองๆหน่อย นี่ก็ต้องใส่ใกล้จะสุก นี่ค่ะ คือมะม่วงเมืองนอก อันนี้เป็นแอปเปิลค่ะ แอปเปิลแดง แอปเปิลแดงไอ้นี่ค่ะ ดูลูกใกล้ๆ แดง มีสีส้มนิดๆผสมกัน อันนี้แอปเปิลแอปเปิลลูกเล็กกว่า นี่สองสีผสมกัน อันนี้สีเขียวค่ะ แอปเปิลเขียว แอปเปิลมีหลายชนิดเนาะ อันนี้ส้มค่ะ ส้มลูกใหญ่ สีสวยสวยส้มเมืองนอก สีสวยมากๆเลย ยิ่งใส่กระจาดแล้วเขาใส่น่าซื้อค่ะ น่าซื้อมากๆเลย แล้วเห็นแล้วแบบเด่นเลยอ่ะ เดินตรงดิ่งไปเลย <laughs> สวยมากเลยค่ะ นี่ดูใกล้ๆลูกเขาใหญ่ ใหญ่มากๆเลย ส้ม อันนี้อีกพันหนึ่งค่ะ อีกพันหนึ่ง อันนี้เหมือนลูกจะสากๆหน่อย เมื่อกี้ที่ดูมันลูกมันเหมือนออกมันๆนะ อันนี้สากๆ นี่นี่นี่แอบอีกชนิดหนึ่งค่ะ ส้มมันมีมีหลายอย่างเนาะ เหมือนบ้านเราเนี่ยค่ะ มันมีส้มหลายอย่างเลย อันนี้นึกว่าเป็นผลไม้ค่ะ ก็เลยโดนมาดูใกล้ๆ แต่ไม่ใช่นะคะ เป็นมะเขือเทศ ลูกใหญ่เบ้อเร่อเลย ใส่ถ้าใส่ส้มตำหมดหมดลูกอ่ะ โห ครึ่งครกเลยมั้งคะ <laughs> นี่ค่ะ ลูกใหญ่มากๆเลย ใช้หลายครั้งเลยล่ะค่ะเนี่ย มะเขือเทศอะไรเนาะ แปลกดีมาก แปลกๆมาก อันนี้มะเขือค่ะ มะเขือสีม่วง มะเขือเมืองนอกสีม่วง แต่บ้านเราก็เห็นอยู่นะ สีมะเขือแบบนี้ อันนี้ข้าวค่ะ ข้าวมีหลายอย่างเลย ข้าวเมืองนอก ข้าวสารค่ะ ข้าวสาร แต่ก็ค่อนข้างแพงเหมือนกัน นี่ค่ะ คืออันนี้เอ่อเป็นตาของเอ่อปลอดสารค่ะ ข้าวข้าวปลอดสาร เนี่ยจะมันจะมี บี โอ มันจะเขียนว่า บี โอ จะคือคือข้าวปลอดสารที่ของที่นี่ อันนี้เป็นข้าวสำเร็จรูป เอ่อ เข้าไมโครเวฟแล้วก็ทานได้เลย อันนี้เป็นสำเร็จรูปมาเป็นกล่องๆ นี่ค่ะ สำเร็จรูปทั้งนั้นเลย อันนี้ข้าวสารค่ะ ห้าร้อยกรัม ร้อยกว่าบาท แพงเหมือนกันเนาะ นี่คือข้าวสารค่ะ ข้าวสารเนี่ยกลับไปหุงได้เลย จัสมิน อันนี้ข้าวหอมมะลิค่ะ ข้าวหอมมะลิ แต่ไม่ใช่ของไทยของประเทศเลยไม่รู้ เพราะว่ามันมีข้าว อันนี้ข้าวผสมค่ะ สีขาวกับกับสีบราวน์ สีน้ำตาล อันนี้สีขาว มันมีหลายประเทศค่ะ เขาขายข้าวที่นี่ นี่ค่ะ หลากหลายประเทศ ที่ข้าวสารนี่สงสัยข้าวอิตาลีอันนี้จำได้อยู่ เคยซื้อมาหุง นี่ค่ะ เป็นนำเข้า มีหลายประเทศเลย อันนี้ก็ข้าวข้าวข้าวสารเหมือนกันค่ะ ข้าวสารออกสีเหลืองๆหน่อย ถุงประมาณหนึ่งกิโลได้ค่ะ หนึ่งกิโล อันนี้ยี่ห้อนี้จะถูกค่ะเนี่ย อันนี้สองกิโลประมาณ ประมาณร้อย นี่นี่จะถูก ยี่ห้ออย่างเงี้ย ยี่ห้อนี้จะจะถูกมากเลย อันนี้ข้าวสำเร็จรูปค่ะ มีหลายชนิด เนี่ย เอ่อ เขาจะแยกสีสีไว้ อุ่นๆแล้วทานได้เลย เขาทำกล่องสวยเนาะ นี่ค่ะ เขาโชว์กล่องซะสวยเลย มีลายสอด อันนี้จัสจัสมิน อันนี้ข้าวหอมมะลิสำเร็จรูป อันนี้ก็อีกยี่ห้อหนึ่ง มีหลายยี่ห้อค่ะที่นี่ ขอบคุณที่รับชมนะคะ